สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้เราจะ มาพูดคุยถึงเรื่ององค์กรและการจัดการนะครับ องค์กรและการจัดการนั้น จริงๆมันก็มีมานานนะครับทุกหน่วยทุกคน นะครับเราได้ยินคำว่าองค์กรและก็การจัดการมา ก็มาก นะครับเรามาทำความเข้าใจกันครับนักศึกษาครับ ว่าองค์กรและการจัดการนั้น เป็นอย่างไรมีอะไรบ้าง ประเด็นที่1นะครับ เราต้องพูดถึงคิดถึงเรื่ององค์กร องค์กรนั้นจะประกอบด้วยอะไรบ้าง อย่างวิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยี ก็เป็นองค์กรองค์กรหนึ่ง หน่วยงานข้าราชการก็เป็นองค์กรองค์กรหนึ่ง อำเภอเถินนะข้าราชการอำเภอเถินก็เป็นองค์กรอีกองค์กรหนึ่ง เพราะฉะนั้นองค์กรแต่ละองค์กรก็จะมี คนนะ มากกว่าหนึ่งคน มารวมตัวกัน คนคนเดียวนี่เป็นบุคคลนะครับไม่ใช่องค์กร นะมีคนคนเดียว นอกจากจะมีคนแล้วเราจะต้องมีเป้าหมาย คือมีเป้าหมายเดียวกัน ในการจัดการองค์กรนั้นเราต้องมีเป้าหมายที่ร่วมกัน อย่างวิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีนั้นก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะ พัฒนา เยาวชน ของประเทศไทยนะฮะโดยเฉพาะกลุ่มภาคเหนือของเรา ในด้านอาชีพ นะ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพและสังคมนี่คือปรัชญาของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยี เช่นกันครับองค์กรแต่ละองค์กรก็จะมี แนวทางในการดำเนินงานการทำงาน นะครับ เมื่อเรามีคน มีเป้าหมายแล้วองค์กรย่อมจะต้องมีการจัดการครับ เห็นไหมครับ ถ้ามันมารวมกลุ่มกันแล้วมีเป้าหมายเดียวกันแล้วต่างคนต่างทำต่างคนต่างไม่ได้สนใจกันมีเป้าหมายของแต่ละบุคคลองค์กรนั้นก็เละเทะ องค์กรก็ต้องมีการจัดการ นะการจัดการก็จะส่งเพื่ออะไรครับที่เราต้องมีการจัดการเพื่อที่เราจะได้ บรรลุตามเป้าหมาย เพราะฉะนั้นองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรที่หวังผลกำไร หรือองค์กรที่ไม่หวังผลกำไร หวังผลกำไรก็คือองค์กรเอกชนต่างๆบริษัทห้างร้าน ต่างๆกับองค์กรที่ไม่หวังผลกำไร นะครับต้องมีการจัดการ การจัดการได้นำไปสู่ เป้าหมาย ของตัวเรา ขององค์กร ตัวเราก็มีเป้าหมายส่วนหนึ่งองค์กรก็มีเป้าหมายส่วนหนึ่ง เรากับองค์กรต้องมีเป้าหมายร่วมกันนะครับ เห็นไหมครับอาทิเช่นบริษัทหน่วยงานสมาคมหน่วยงานภาครัฐสถานศึกษาโรงงานทุกอย่างเป็นองค์กร เมื่อมีคนมีเป้าหมายมีการจัดการเข้ามารวมกันนะครับ ส่วนการจัดการนั้นเป็นอย่างไร การจัดการนั้นส่วนใหญ่แล้วเราก็จะพูดถึง รูปแบบหรือวิธีการใช่ไหมครับ ที่จะทำให้องค์กรนั้นประสบความสำเร็จองค์กรนั้นไปข้างหน้าได้ เห็นไหมครับจะด้วยวิธีไหนก็ได้ แต่เราจะแบ่งงานกันทำหรือจะทำนู่นทำนี่ เพื่อที่จะให้หน่วยงานของเรานั้นบรรลุ วัตถุประสงค์ นะ เพราะฉะนั้นการจัดการเนี่ย เวลาเราพูดถึงการจัดการด้วยวิธีไหนก็ได้นะครับ นะด้วยวิธีไหนก็ได้จะทำอย่างไรก็ได้ให้องค์กรนั้นมีประสิทธิภาพ และก็มี ประสิทธิผล เอ๊ะมันต่างกันยังไงสองคำนี้ คำว่าประสิทธิภาพนั้นเราจะคำนึงถึงทรัพยากร <coughs> สีฟ้านี่คือทรัพยากร เราเอาทรัพยากรส่วนหนึ่งเข้ามา แล้วผ่านกระบวนการแล้วเราจะได้ผลผลิตที่ยิ่งใหญ่ แบบนี้เขาเรียกว่า the thing right ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งนั้นให้มันถูกต้องนะเอาทรัพยากรมาใช้อย่างคุ้มค่า ทรัพยากรมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะ the thing right ก็คือ เพราะฉะนั้น รูปแบบของการที่มีประสิทธิภาพในการทำงานนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารใช่ไหมครับ ผู้บริหารนั้นจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ประสิทธิผลล่ะครับคืออะไร ประสิทธิผลก็คือ เราทำอย่างไรก็ได้ให้บรรลุเป้าหมาย นะ คือไม่คำนึงถึงว่า ทรัพยากรจะใช้ไปคุ้มค่าหรือไม่ ใช้ทรัพยากรไปเท่าไหร่ นะครับแต่เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง ต้องให้มันเกิดผลขึ้นมาให้ได้ เพราะฉะนั้น ประสิทธิผลเนี่ยจึงเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลหน่วยงานที่ไม่หวังผลกำไร นะครับเพราะเราจะใช้ประสิทธิภาพทั้งหมด ทรัพยากรที่มีทั้งหมดเพื่อที่ให้ผลเกิดขึ้นตามเป้าหมาย แต่ถ้าประสิทธิภาพนั้น จะเน้นเรื่องของการประหยัด คุ้มค่า นะต้องมีผลกำไร ต้องได้ทรัพยากรลงทุนไปแล้วต้องได้ผลประโยชน์กลับมานะหรือใช้ทรัพยากรให้จำกัดให้น้อยที่สุดให้ได้ผลผลิตมากที่สุดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มของโรงงาน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยในวิชาการบริหารงานคุณภาพภายในองค์กรนั้น เน้นตัวที่ประสิทธิภาพอย่างยิ่งนะครับเพราะจะทำให้เรา มาจัดการเรื่อง กระบวนการ วัตถุดิบทรัพยากร นะที่จะทำให้เกิดผลผลิตที่สูงสุดได้ นั่นนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการจะเป็นกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งที่ทำให้ บรรลุเป้าหมาย ขององค์กรนะครับโดยใช้คน หรือไม่ใช้คนนะฮะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล สูงสุดกับองค์กรนะครับ ส่วนการจัดการนั้น มันก็มีคนวิเคราะห์กันมาแล้วนะครับด้วยกระบวนการของการจัดการก็จะมีหน้าที่ของการจัดการอยู่4ประเด็น ที่เราต้องทำกันแน่นอนครับการเป็นองค์กรนั้นต้องทำอยู่4ประการ นะครับ ต้องมีการวางแผน ทำอะไรก็ต้องมีการวางแผนจะวางยังไงเราจะขยายความต่อไปนะครับ ต้องมีการจัดการองค์กร ต้องมีการจัดองค์กรฮะ จัด put the man to the right job จัดงานให้เข้ากับคนจัดคนให้เข้ากับงาน ใครมีหน้าที่อะไรแบ่งหน้าที่กันทำ ไหมครับนี่การจัด องค์กรแล้วก็มีการนำ ต้องมีผู้จัดการนะต้องมีผู้บริหารนะ ต้องมีผู้นำเรานะ เพื่อมากำกับดูแลเรานะต้องมีคนประเมินเรานะใช่ไหมครับองค์กรมันถึงจะไปได้ นี่คือหน้าที่ของการจัดการนะครับสุดท้ายเราต้องมีการควบคุมกำกับดูแล องค์กรไหนจะไปข้างหน้าได้เราต้องมีการกำกับดูแลกัน เฮ้ยไม่ออกนอกลู่นอกทางนะใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าแล้วนะ เงินที่มีเพียงพอนะ งบประมาณที่มีใช้ได้นะ แต่ถ้ายัง ไม่ประสบความสำเร็จเราอาจจะเพิ่มงบประมาณเข้าไปหรือ แก้ไขปัญหา ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเพื่อให้เป้าหมายเรายังคงอยู่และวิธีการของเรานำไปสู่เป้าหมายนั้นยังเดินไปหาเป้าหมายอยู่นะครับนี่คือการ controlling คือการควบคุม มาดูนะครับ การวางแผน เราจะสรุปง่ายๆนะครับการวางแผนนั้นเราต้องเริ่มจาก เป้าหมายครับ นะ ทุกคนต้องมีเป้าหมายจะวางแผนเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้ต้องมี เป้าที่จะเข้าไปอย่างเรามาเรียนหนังสือเรามีเป้าหมายที่จบปวสให้ได้ จะไปอย่างไรต่อไปขั้นตอนที่1ที่2ที่3คืออะไรเราต้องไปให้ได้ นะครับเราต้องมีเป้าหมาย ตัวที่2นะครับ วิธีการล่ะกระบวนการเราจะไปได้ไปถึงตรงนั้นได้อย่างไร เห็นไหมครับ เราจะมีกระบวนการมีวิธีการที่เข้าไปถึงตรงนั้นให้ได้อย่าง มีประสิทธิภาพได้อย่างไร ทรัพยากร ต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง ในการจัดการนะครับ ทรัพยากรที่เรามีเพียงพอไหมหรือต้องเพิ่มทรัพยากรมากขึ้นหรือต้องไปหาทรัพยากรมากขึ้น ต้องมีทรัพยากร เมื่อเอา3อย่างมาใส่ด้วยกันเนี่ยเรียกว่ากระบวนการวางแผน มีเป้าหมายนะมีวิธีการนะรู้ว่าจะต้องใช้ทรัพยากรอะไรบ้างต้องวางแผนการใช้ทรัพยากรหรือจัดทรัพยากรมาใช้เพื่อให้การดำเนินงานขององค์กรนั้น ไปได้อย่าง สบายๆนะฮะอย่างบรรลุเป้าหมาย นะครับ โดย เป้าหมายนั้นก็มีเป้าหมายของบุคคล ตัวเราเองที่ทำงานในองค์กรย่อมมีเป้าหมายของตัวเรา องค์กรแต่ละองค์กรย่อมมีเป้าหมายที่แตกต่างกัน บางครั้งอาจจะแตกต่างจากตัวเราแต่เป้าหมายนั้นทั้งบุคคลและองค์กรต้องไปด้วยกันนะครับ ต้องไปด้วยกันถึงทำงานร่วมกันได้ เราต้องมี ความอะไรเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรครับ ส่วนกระบวนการนั้น ก็จะมีเรื่องของการดำเนินงานจะดำเนินงานอย่างไร มีเป้าหมายในการประเมินอย่างไร ซึ่งประเมินก็คือการ controlling ที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้ อาจจะใส่เข้าไปในแผนด้วยซ้ำไปว่าเราจะมีการประเมินอย่างไร ดูอะไรบ้างนะครับ ส่วนทรัพยากรนั้น เราก็จะมาพูดถึงเรื่องทรัพยากรบุคคล นะเราต้องการคนต้องการแรงงานเท่าไหร่ กับทรัพยากรที่ไม่ใช่บุคคล นะเป็นพวกอุปกรณ์วัตถุดิบ นะ หรือ รถยนต์ต้องใช้กี่คันนะประมาณนี้นะครับ อย่างเรียนหนังสือต้องมีพิมพ์ดีดมีโน้ตบุ๊กมี Wi-Fi ไหมอันนี้พวกนี้เป็นทรัพยากรที่ไม่ใช่บุคคลนะครับ การจัดองค์กร เมื่อเรามีบุคคลมีแผนงานแล้วมีเป้าหมายแล้ว เราก็ต้องมาจัดคนใช่ไหมครับให้เข้ากับงาน ใครทำหน้าที่อะไร ใครเป็นผู้บริหารสูงสุดดูแลองค์กรสูงสุด ใครเป็นรองลงมาใครเป็นโฟร์แมนใครเป็นหัวหน้าชั้นใครเป็นครูหัวหน้าภาควิชานะหัวหน้าสาขาวิชาเนี่ยใครเป็นใคร จัดงานมีหน้าที่อะไรใครอยู่ฝ่ายบัญชีฝ่ายการตลาดฝ่าย ผลิตนะ ฝ่ายขายฝ่ายการตลาดฝ่ายผลิตฝ่ายบัญชีฝ่ายคอมฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศฝ่าย โอ้สารพัดฝ่ายเลย องค์กรยิ่งใหญ่โครงสร้างยิ่งซับซ้อนเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้นตัวเรานะครับ เวลาเข้าไปอยู่ในองค์กรเราก็ต้องรู้จักองค์กรให้ดีขึ้นด้วยการรู้จักโครงสร้างขององค์กร ว่าองค์กรเขามีการจัดโครงสร้างอย่างไร ใช่ไหมครับ เราเข้าไปแล้วเลยโอ้ใครเป็น เขาเรียกว่าอะไรไผเป็นไผนะฮะประมาณนี้เราต้องรู้ด้วยนะครับไม่ใช่ไม่รู้เลย มาถึงเรื่องการนำ คนเราต้องมีการนำนะครับ การนำนั้นก็คือว่าผู้บริหาร ที่จัดองค์กรเนี่ย ผู้ที่เป็นเจ้าของหน่วยงานเป็นเจ้าขององค์กรเป็น CEO นะฮะ เป็นผู้บริหารสูงสุด หรือเป็นผู้บริหารลงมาเนี่ย ต้องมีภาวะของการนำต้องนำลูกน้องผู้ตามทำงานให้ได้ นะวิชาภาวะผู้นำนั้นเรียนกันเป็นคอร์สบางคนเรียนถึงปริญญาเอก แต่ เรียนไปแล้วเราเป็นผู้นำไหม ผู้นำ ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะอย่าออกนอกลู่นอกทางนะพาองค์กรไปในทิศทางใดต้องไปในทิศทางนั้น ผู้นำต้องอยู่ข้างหน้า ต้องเดินไปข้างหน้า ผู้นำต้องห่วงใยดึงลูกน้องขึ้นมา เขาบอกว่าการที่จะเป็นผู้นำได้นั้น ให้ นำ ลูกน้องแค่ 25% ตามเจ้านายแค่ 25% นำตัวเอง 50% นะครับ เพราะนั้นเราต้องนำตัวเองให้ได้ก่อนเราต้องรู้เป้าหมายของตัวเราเองรู้สไตล์การทำงานของตัวเราเองและมุ่งไปข้างหน้านี่คือการนำซึ่งเราคงจะพูดกันต่อไปในเชิงลึกนะครับสำหรับภาวะผู้นำหรือ leadership ต่อไปนะครับ การ controlling แน่นอนแหละครับ ทุกอย่างที่เราทำนั้นเรามีการประเมินอย่างอาจารย์หรือคุณครูของเถินเทคโนนั้นก็มีการประเมิน360องศา ประเมินจากนักเรียนประเมินจากผู้บริหารประเมินจากเพื่อนร่วมงานประเมินจากผลงาน ภาระงาน เพราะฉะนั้นเรามีการประเมิน เพื่อที่จะกำกับดูแลว่า คนเรานั้นทำงานได้ ตามกระบวนการตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ไหม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นดูเป้าหมายเป็นหลักนะครับ control ดูการกระทำดูพฤติกรรม แล้วก็ประเมินผลออกมา วัดออกมาว่าการกระทำนั้นไปได้แค่ไหนไปถูกต้องไหม อย่างรูปในภาพนั้นเห็นไหมครับโกก็คือการกระโดดนะกระโดดค้ำถ่อ นะกระโดดค้ำถ่อฟืด จะเอาสูงกี่เมตรนะ มีโกมีเป้าหมาย แล้วก็ action ดูกระโดดดูถ้ามันไม่ผ่าน ก็มาดูซิ ว่าวัดดูซิว่าเราต้องเอากี่เมตรดี จะเอาเท่าไหร่ดีศักยภาพของเราได้เท่าไหร่นี่คือการประเมินการควบคุมนะครับ ก็คงกลับมาที่ หน้าที่ของการจัดการจำไว้เลยนะครับง่ายๆเวลาเราจะเป็นผู้บริหารหรือไปอยู่ที่ไหนองค์กรไหนก็ตาม บริหารไหนจัดการอะไรก็ตามนะครับแม้แต่จัดการตัวเองก็ตาม เราต้องมีการวางแผนนะครับ มีการจัดองค์กรจัดหน้าที่จัดภาระหน้าที่จัดคนให้เข้ากับงานจัดงานให้เข้ากับคน นะ การนำเราต้องนำตัวเองให้ได้หรือนำเพื่อนฝูงให้ได้หรือนำหน่วยงานนำลูกน้องให้ได้ และก็การควบคุมเราต้องรู้จักการวัดและประเมินผลเขาบอกผู้บริหารที่ดีต้องรู้จักการประเมิน ผู้บริหารที่เก่งต้องประเมินเก่ง นะต้องเข้าใจและประเมินเห็นปั๊บรู้เลยว่าตอนนี้กำลังไปอยู่ระดับใดออกนอกลู่นอกทางหรือเปล่านะครับ ส่วนระดับของการจัดการ เราก็จะมีผู้จัดการใช่ไหมครับเป็นผู้จัดการ ที่จะมาจัดการ หน้าที่ต่างๆให้มันเกิดขึ้นให้ประสบความสำเร็จ ก็จะเริ่มจาก CEO นะ Chief Executive Officer นะฮะ เป็นหัวหน้าผู้บริหารเลยเป็นประธานกรรมการเป็นคนบริหารสูงสุดขององค์กร เป็นประธานกรรมการผู้จัดการระดับสูงเลยคนกลุ่มนี้มีน้อยนะฮะองค์กรหนึ่งก็มีแค่คนเดียวท่านเอง นะ ผู้จัดการระดับสูงก็จะมีลูกน้องเป็นผู้จัดการระดับสูงมาอีกนะครับ นะมีผอ.นู่นผอ.กองนู่นผอ.ตรงนี้ผอ.ตรงนี้หน่วยงานนู้นฝั่งนู้นฝั่งนี้เอาเยอะแยะเป็นผู้บริหารระดับสูง แต่มีหัวหน้าเพียงคนเดียวคือ CEO ผู้บริหารระดับสูงก็จะมีผู้บริหารระดับกลางมาเป็น ลูกน้องอีกนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยนั้นหัวหน้าหน่วยนี้หัวหน้า เป็นผู้จัดการระดับกลางไป แล้วก็เป็นผู้จัดการระดับต้นผู้จัดการใหม่ๆนะครับ อาจจะเป็น โฟร์แมน หรือเป็นหัวหน้ากลุ่มนะ หัวหน้าหมวดหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าหมวดนะฮะหัวหน้าสาขาอย่างเงี้ยไล่เข้ามานะครับมันก็จะมีระดับของการบริหารที่ ตั้งแต่ต้นๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็เป็นระดับของการจัดการ ของพวกเราเรียนรู้ก็รู้ไว้นะครับนักศึกษาพอจบไปนั้นเรายังไม่ได้เป็นผู้จัดการหรอกครับเราเป็น โอเปอเรเตอร์นะคือเป็นผู้จัดดำเนินการนะเป็นอะไรนะ เป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงาน เราค่อยๆขึ้นครับ ค่อยๆก้าวขึ้นมา เวลาเราจะเลือกผู้จัดการระดับต้นระดับกลางระดับสูงนั้นก็ผ่านงานมาก่อน นะครับต้องเริ่มจากระดับ ต้นขึ้นมาเรื่อยๆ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 จนถึงเป็น CEO ก็ได้ไม่แน่ในห้องนี้ คนมาฟังคลิปนี้สักวันหนึ่งอาจจะเป็น CEO ขององค์กรหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนทักษะการจัดการนะครับ เวลาเรา จะดำเนินงานอะไรก็ตามนะครับเราจะบริหารงานหรือทำงานหรือมีองค์กรหนึ่งที่เราเข้าไปทำงานด้วยหรือเราจะเป็นผู้บริหาร องค์กรนั้น เราต้องมีทักษะในการจัดการ ทักษะในการจัดการนั้น ของแคสก็บอกว่า มีอยู่3ระดับ1คือทักษะด้านเทคนิค เทคนิคอลทำไปหมดนะพิมพ์ดีด นะเล่นคอมพิวเตอร์นะโปรแกรมนู้นโปรแกรมนี้โอ้โหรู้หมดเลย นะ บัญชีลงบันทึกบัญชีเก่งนะครับเขียนหนังสือตัวหนังสือสวย ทำอะไรได้ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ ทักษะด้านมนุษย์ human skill นะ human skill ก็คือเป็นเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ การอยู่ร่วมกันในสังคม การดูแลการรู้จักลูกน้องการที่ลูกน้องรู้จักเรา การพบปะกันการพูดคุยกัน มีกัลยาณมิตรมี ความเห็นอกเห็นใจ นะมีความมีสวิตไมล์นี่เป็นมนุษยสัมพันธ์นะครับ มีจิตใจที่อยากจะให้บริการให้ลูกน้องได้ทำงานอย่างมีความสุขประมาณนี้นะครับนี่คือ ทักษะด้านมนุษย์ สุดท้ายก็เป็นทักษะด้านความคิดทักษะกลุ่มนี้ CEO ทั้งนั้นเลย ผู้บริหารต้องเริ่มคิดให้มาก นะครับทำให้น้อยคิดให้เยอะและเอาความคิดนั้นสู่การกระทำให้ลูกน้องทำ นะ ลงไปงั้นกระจายงาน คิดได้เป็นนโยบายให้ลูกน้องเข้าไปทำลูกน้องทำก็ใช้อาศัยด้านทักเทคนิคด้านทักมนุษย์ไปช่วยให้ลูกน้องต่อไปทำองค์กรก็จะไปข้างหน้าได้ นะครับ เพราะฉะนั้น สุดท้าย ทักษะของการจัดการนะครับของโรเบิร์ตแคสนั้นเขาบอกว่า Top Manager ก็คือผู้จัดการระดับสูงนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเน้นเรื่อง conceptual skill นะครับมี human skill บ้าง แต่ technical นั้นคงลืมๆไปละนะครับ คงจะมีน้อยไอ้สีชมพูนะฮะสีชมพูนี่นะครับ สีชมพูนี่จะมีน้อย technical skill แต่ถ้าเป็น first time management หรือว่า first line management นะครับผู้จัดการระดับต้นๆนั้น technical skill ยังมีอยู่เยอะนะครับ human skill ก็ทุกคนก็จะมีคล้ายๆกันพอๆกัน พอๆกันนะจะระดับไหนนั้นต้องมีทักษะด้านมนุษย์มาก่อน การจะเป็นผู้จัดการที่ดีที่เก่งนั้นต้องเก่งเรื่องคนนะครับ ส่วน conceptual skill ก็ไล่ตามระดับไปนะครับสำหรับการองค์กรและการจัดการก็จะจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าทุกคนคงพอที่จะเข้าใจ และไม่เข้าใจฟังซ้ำถ้ายังไม่เข้าใจอีกลองหาหนังสือมาอ่าน หรือเอกสารประกอบการเรียนการสอนที่แนบไว้ ก็เอาไปอ่านประกอบได้ สวัสดีครับ